ดีนะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kaibaek Sakura School Channel เย้วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบ้านของคนที่รวยที่สุดในเมืองซากุระกัน ไม่ใช่บ้านของคนที่รวยที่สุดหรอกเป็น จำกัดบริเวณก็คือในหมู่บ้านนะไม่นับพระราชวังไม่นับอะไรนะทุกคนนับแค่ หมู่บ้านของเรานะหมู่บ้านเมืองซากุระนั่นเอง ทุกคน คิดว่าบ้านหลังไหนติ๊กตอกติ๊กตอกลองทายกันเข้ามานะ แต่ก่อนอื่นเราก็จะ ให้ดูบ้านเราก่อน แน่นอนไม่ใช่บ้านเราแน่นอนไม่ใช่บ้านเราและไม่ใช่บ้าน หลังผู้หญิงด้วยไม่ใช่ลิสด้วยแต่จะเป็นหลังไหนตามมาเลยนะทุกคน เราควรขี่รถไปหรือว่าจะไปบินไปดี ขี่รถไปดีไหม บินไปดีกว่าเพื่อได้เห็นทิวทัศน์นะทุกคน เราจะได้เร็วๆด้วยเราจะพาทุกคน on tour นี่มันก็จะมีหลายหลังเลยนะในหมู่บ้านของเรา แต่ถ้าชอบอะนะ <laughs> ถ้าชอบเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ดูรวยอยู่นะทุกคนดูดีเป็นล็อก2ชั้นด้วย ถ้าใครแบ็คเลือกอะใครแบ็คก็อยากมาอยู่บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้ก็สวยดีบ้านหลังนี้เก๋ดีนะเพราะว่ามันมีประตูทางเข้าอยู่ทางเนี้ย แปลกดีใครอยากให้หมู่บ้านจัดสรรแบบเข้าได้ทุกหลังบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคน เนี่ยก็จะมวลมากมาย หลาย หลายหลังเนี่ยบ้านหลังเนี่ย จะมีความ สวยอยู่นะมีความแตกต่างก็คือจะมีแปลงปลูกฝักที่สามารถปลูกผักได้เอง เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาแต่งสวนหน้าบ้านดีกว่า เรามาแต่งสวนหน้าบ้านนี้กันดีกว่าคลิปหน้านะรอดูเลย ดูดีอู้ หลังคาบ้านนี้แตกต่างเวอร์เป็นสีฟ้านะ แต่บ้านที่เราบอกว่าบ้านหลังคนรวยที่รวยที่สุด ไม่ใช่ที่นี่ทุกคน ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ละแวกหมู่บ้านเราแต่มันไปไกลนิดนึงทุกคน เป็นหมู่บ้านเนินเขา เอ๊ะหมู่บ้านเนินเขามันอยู่ตรงไหนหมู่บ้านเนินเขามันจะอยู่ทางนี้ทุกคน นี่ขึ้น อุโมงค์ใต้ดินมา ขึ้นมาก็จะเจอเนี่ย หมู่มวลมากมาย ที่บอกว่าเป็นบ้านคนรวยเพราะอะไรทุกคนดูสิ บ้านแต่ละหลัง เป็นบ้าน2ชั้นครับ เป็นบ้าน2ชั้นแบบ หลังใหญ่มากเลยใครแบกก็เลยเรียกว่าบ้านคนรวยนะทุกคน แต่มันจะมีอยู่หลังหนึ่ง หลังนี้นั่นเองทุกคน นี่เฉลยก็คือบ้านหลังนี้นะทุกคนบ้านคนรวย ดูดิ เขามี ไฟหน้าบ้านเราปลูกแบบ ดูสะอาดอะดูดิ เขาคงมีความญี่ปุ่นอ่ะ แล้วก็มีสระน้ำหน้าบ้านด้วยนี่ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยล่ะที่ Kaibaek บอกว่า มันดูแบบ rich อะ ดูรวย ดูดิ เปิดเข้ามา อู้ ข้างในก็โล่ง ก็มีห้อง เนี่ย มันดูเป็นคนรวยไหม ทุกคนเดาถูกหรือเปล่าเป็นบ้านหลังนี้ เนี่ย วิวดีมากโหสวยมาก ว้าว ระเบียงก็กว้างเฟอร์ ดี เดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปเหมือนกัน เราจะมาตกแต่งที่นี่กันนะทุกคน ไลฟ์ดีกว่า live stream ดีกว่า เพราะมันอาจจะใช้เวลาเยอะขี้เกียจตัดจะได้ไลฟ์ถ่ายทอดสดดีกว่าเนาะทุกคน เนี่ยดูดิ บ้านหลังนี้นะทุกคน ใครทายถูกคอมเมนต์มาด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว